กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดีเอฟซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องสาวบัวไล เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หยัง แม่มีกำลังเขี่ยพี่น้อง เฮาเห็นหยัง แม่มีพาเข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้อง มื้อเว็นนี่ไปกับพ่อเจ้ยกับอันแม่ใหญ่ แม่ พ่อแม่
สบายดีพี่น้อง
เขี่ยหาหยัง เลาะหาหยัง พี่น้อง พี่น้อง แม่มีเห็นแล้วว่าซั่น พี่น้องเอ๋ย ป๊าด มาเด้อคนเอ๋ย เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงกพี่น้องเอ๋ย ครั้งแรกพี่น้อง แม่มีเพิ่นเคยเก็บ เพิ่นเลยพามาเบิ่งเพิ่นว่า ดอกเดียว ออกแต่ในนี่นะ หึ มีแต่ใบตองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่มีกำลังมันการเขี่ย เฮาก็บ่ได้ถือเสียมถือหยัง ตั้งมาเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าได้ดอกหนึ่ง เห็ดดอกหนึ่ง หมานพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกหมาน ฝนก็บ่ตกพี่น้อง จะมากระเดาะแต่ฝนก็ดิ หึ น้องแม่มีนะเคยหา สาวบัวไลยังว่าบ่เคยหา แค่นี้นะออกเบิดแม่มีว่ะ ถ้ามันออกเลี้ยวไปมันก็เห็น สิออกดอกเดียวนะบ่ อยู่เฮือนกะแม่มีเก็บมาสามสี่ดอกพี่น้อง หากดอกใหญ่ แต่ว่าแม่มีพามาเบิ่งอยู่พี้ สามสี่ดอกกะดอกบักใหญ่นะ เก็บมาได้ค่ะ มันบานนี่ จนบานพี่น้องเอ้ย เห็ดนะ นาไข่สุกไปทางใดหมู่น้อง ป่งไปหม่องใดป่งนะ สิออกบ่ นาสุกหม่องใดวะ
ป่าสุกน้อย หึ ป่าสุกน้อยบ่เนาะ หาเก็บเห็ด
ไปเลย ทางไหนก็ไป แม่มีพาไปเด้อพี่น้อง ได้ดอกหนึ่ง ป่าละดอกบ่จัก โอ้ย ยุงพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนยาวเฮาบ่ได้ใส่ เห็ดปวกก็เฮาบ่ออก มาก็มารถโดยรถอีแดงเฮา มีแต่ป่าติ้วพี่น้อง ยามแลงได้นี่ โอ้ ยุงลายหลายหลาย โพดโพ ไปพี่น้อง เฮาขี่รถอีแดงเฮาคือเก่า เอื้อยพามาพี่น้อง เอื้อยว่า คันบ่จักหม่องมันออกคือสิบ่ได้ ต้องฮู้จักหม่องออก หม่องเคยเก็บ จั่งได้ คือสาวบัวไลนี่ โอ้ย บ่จักหม่องเคยออกดอกพี่น้องเอ้ย คันบ่ออกหลายๆ แล้วบ่ได้กิน จักสิเอาในไสแล้วแหละ หึ เป็นอะไร มันแห้งบ่ มันแห้งบ่ มันแห้ง แห้งแล้วก็บ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย ไป แม่มีกำลังเขี่ยพี่น้อง ได้เห็ดแต่พุ้นยังบ่ได้อยู่ เห็ดมันออก นี่ก็เคยเก็บ หากมันบ่ทันได้ออกมาจ้ะ คือฮอยเขาเขี่ย แม่มีนะเคยเก็บคู่หม่อง หากแบบว่าฝนยังบ่หลายหั้นนะพี่น้อง ฝนตกบ่แฮง ฝนตกบ่แฮงแล้วดินมันบ่ได้อันนั้น มันบ่ซุ่ม เลยบ่ค่อยออกปานใด นี่ก็ทางไปไฮ่ไปนาเขาเจ้าพี่น้อง ทางขึ้นโคกขึ้นป่าไปไฮ่ไปนา ออกไปนี่ก็เถียงเขาเจ้านี่ สิว่าได้ มีแต่คนออกไฮ่ออกนา ยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นสิตกยังหาเลาะหาเห็ดอยู่โคกอยู่ ทางไปไฮ่ไปนา สาวบัวไลก็มาอันน่ะ ปั่นข้าวก็มาลัดมานี่แหละ โอ้ย ยุงลายซะมาหลายแท้ กินเจ็บ เสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่ นี่ยัง เขาเจ้าจูดมันสิออกบ่ เขาเจ้าจูดอันนี้มันสิออกบ่ เคยเก็บเท่านี้ มีเคยเก็บอีกเลย ย่านมันออกพอปานนั้น อ้า ผักติ้วซะมันยอดงามแท้นี่ จะดูว่าจะเดียวอยู่ นี่ผักติ้วพี่น้อง ซะมางามแท้นี่นะ แต่หาเฮือนครอบครัวน้อยกะเก็บมานะกะพอแกงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงกิน พี่น้อง เห็ดหยังอันเนี่ย มาเบิ่งดูเห็ดหยังเนี่ย เห็ดกินหรือเห็ดบ่กิน นี่มาเบิ่งดู มาเบิ่งดูเห็ดหยังนี่ อย่าคือเห็ดเผิ้ง พี่น้อง นี่ เห็ดหยังนี่ มาเบิ่ง เห็ดกินหรือเห็ดบ่กิน ถ้าให้แม่มีมาเบิ่งพี่น้อง ย่านบ่แม่นเห็ดกิน อ้าว ยังบ่มาอยู่พี่น้อง เห็ดหยังพี่น้อง โอ้ ยังเขี่ยยังกบเงยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มาง่ายดอก ยังบ่ทันได้มาเฉลยว่าเห็ดหยังกันแน่ นี่มันคือเห็ดกินหรือเห็ดบ่กิน มันบ่ทันได้ออก ยังเขี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เห็ดหยังนี่ ในขอนนี่ กินเป็นบ่ หลายดอกอยู่ได้ กินเป็นน่
ะ โอ้ย เห็ดอันไอ้ตู่เอาหั่นเด้ กินเป็น
อ้า พี่น้อง ผู้
มันบาน เก็บเอา
เอ้า
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่หันมีบ่
แล้วมันเคยเก็บ เคยเอา
สาวบัวไลก็บ่จักเห็ด หึ อย่าเพิ่งเก็บ โอ้ย มันเอาออกบ่ได้ดิ
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งแม่มีบ่
เด้ บ่อนเฮาเก็บกับไอ้ตู่นี่หั่น นี่ดอก
นั่นดอก นี่เนี่ย เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้เอาบ่ได้ นี่ เอาบ่ได้ มันขาสิหัก โอ้ย มื้ออื่นสิได้มาหาเห็ดเผิ้งเนี่ยซั่น ขาหักเอ้ย
เขาชุกมา เขาชุกมา เขาเขี่ยหาเห็ดนี่แหละ นี่
โอ้ย หักซ้ำ
มาเขาชุก เขาหาเห็ดนี่แหละ เขาเขี่ยนะ
พี่น้อง ว้า พอแกงนี่แหละ เฮาบ่ได้ใส่กะต่าใส่หยังเลย
ย่านบ่มี
ย่านบ่มี ย่านบ่ได้ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว โอ้ย มื้ออื่นสิได้มาหาเห็ดเผิ้งนี่ เออ เขาเจ้าเขี่ยหาเห็ดนี่เนี่ยจ้ะเนาะ คล้ายๆกับเห็ดอันนั้น อันนั้นเด้ เห็ดขม บ่แม่นเห็ดขมบ่
บ่เลย เห็ดขมมันกินแหละ
นี่แต่ว่าออกหลายอยู่
แล้วแนวเขี่ยก็บ่มี เขี่ยมันก็บ่มี
แนวเขี่ยเฮาก็บ่มี พี่น้อง จุ่มนี่งามๆ ป๊าดโธ่ เอา ตีนหัก
กำลังเลอะ
กำลังเลอะ หาก่อนพี่น้อง หาก่อน พอแกงแล้วแหละ เฮาได้แล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกดอกหนึ่ง เฮาไปเบิ่งอันเห็ดอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อันนี้ของแม่มีเก็บมา เฮาไปได้แต่เห็ดระโงกดอกหนึ่ง
เห็ดเผิ้ง
แล้วก็เห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย
เฮาไปค่ำ
ไปค่ำ ขี่รถไปซื่อๆ ได้ ไปเบิ่งว่าสิไปเบิ่งเห็ดระโงกหั่นแหละ แต่ว่า
มื้ออื่นลุ้นใหม่
มื้ออื่นเริ่มใหม่แม่มีวะ
รอลุ้นเด้อมื้ออื่น
รอลุ้น รอลุ้น ลุ้นพี่น้องมื้ออื่น
มันแดดน่าจะ
โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน FC ทุกท่าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี